Hello, welcome to Thailand. ขำขำขำสงสัยรู้เรื่องวะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับปังปอน Channel นะฮะวันนี้ก็จะมายึดช่อง HerePing Channel นะครับ เป็น EP 2 แล้วนะครับ วันนี้จะมากันที่ภูเก็ตนะฮะเราก็อยู่กันที่หน้ารีสอร์ทนะครับ The Cape Resort and Pool Villa นะฮะวันนี้เราก็จะไปรีวิวห้องพักกันว่าห้องพักพูลวิลล่าของเรานะฮะก็ จะเป็นยังไงแล้วน่าเที่ยวขนาดไหนเหมาะกับการพักผ่อน กับ ขนาดไหนนะครับ ก็โดยที่ รีสอร์ทนี้อยู่บนเขานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ริมหาดป่าตองนะฮะ ก็ มาตามรีวิวนะฮะ สำหรับ2วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่ จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีฝนเล็กน้อยนะครับ เราไปดูห้องพักกันดีกว่าครับ ไปครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูห้องพักกันเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่เขาบอกว่าเป็นจุด อะไรจุดไคลแม็กซ์ที่สุดใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปใน รีวิวนี้นะครับ ก็จะเป็นสระน้ำนะครับของทาง เคฟเขานะครับ ก็มีฝนลงมาเล็กน้อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นห้องพักเป็น ห้องหนึ่งนะครับ ที่ออกมาปุ๊บก็จะเป็นสระน้ำนะครับก็เรียกได้ว่าส่วนตัวนะฮะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศวิวทะเล ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ ของ The Cape เขาก็อยู่ที่สูงครับ เราก็จะมองเห็น ได้ค่อนข้าง วิวทัศน์ค่อนข้างดีนะฮะ ครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักดูนะครับว่านี่ฮะเป็น Crest Resort Pool Villa Resort and Pool Villa นะครับภูเก็ตนะฮะอยู่ใกล้ๆหาดป่าตองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันว่าจะสุดแค่ไหนนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะมีนี่ก่อนเลยจะเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับ ของทางห้องในห้องก็มีโต๊ะทานอาหารเหมือนกันนะครับ ประดับด้วยแจกันดอกไม้พร้อมโคมไฟเป็น งานสานเนาะวันนี้งานสานก็เป็นแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ ส่วน ข้างในห้องจะเป็น built-in หมดนะครับ จะมีตู้เย็นอยู่ในเครื่องของ built-in นะครับ แล้วก็เครื่องทำกาแฟค่อนข้างครบนะฮะ ตัวนี้นะฮะตอนแรกเข้ามาก็ยังงงๆอยู่ว่ามันทำยังไง เพราะไม่เคยเห็นนะฮะเป็นเครื่องการทำกาแฟนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นถ้วยเป็นกาแฟเมล็ดกาแฟสดนะครับ ลักษณะการทำก็นี่ครับ โยกเข้าไปใส่เข้าไปในช่องนี้ เสร็จปุ๊บก็บีบมันเข้าไป พอบีบมันเข้าไปเสร็จกดนี้ มันก็จะได้กาแฟเป็นแก้ว เมื่อสักครู่เนี่ยผมลองทำดูแล้ว ก็ได้กาแฟมาแล้วหนึ่งแก้วครับ เป็นออคาเฟ่ นะครับ รสชาติก็ใช้ได้ นะครับ ส่วนในห้องก็จะมีโซฟาใหญ่หนึ่งตัวนะฮะไว้นอนเล่นนะฮะก็ จริงๆแล้วดีกว่าเตียงที่บ้านอีกนะ ก็ ค่อนข้างที่จะ built-in ค่อนข้างสวยครับ จัดวางเป็นแนวแบบ เนาะพักผ่อนจริงๆอะครับ มาพักผ่อนจริงๆนะครับ ก็มีโต๊ะรับโต๊ะทานอาหารทานของว่างนะฮะ แล้วก็ส่วนของเตียงนอนนะฮะก็จะอยู่กลางห้องเลยกลางห้องโถงใหญ่นะครับ จะมีวางเตียงนอนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมห้องน้ำดีกว่า มุมน้ำก็จะเป็นกระจกนะฮะบานใหญ่เลยนะครับ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแยกนะครับ มีตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้นะฮะพร้อมกับไม่เข้าใจว่าอันนี้ มีไว้เพื่ออะไร ที่ชั่งน้ำหนักครับ ถามว่าวันที่ลูกค้าเข้า กิโล หรือวันที่ลูกค้ากลับกิโลนะครับ จะวัดค่าน้ำหนักของลูกค้าได้ ก็จัดวางผ้าขนหนูนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ลายชื่อรีสอร์ทเขาเลยเนาะ ดีครับ โดยรวมถือว่าโอเค เราไปดูไฮไลท์ในห้องเราดีกว่า เรามีตอนนี้เรามี2ไฮไลท์จะมีไฮไลท์ในห้องกับไฮไลท์นอกห้อง ส่วนไฮไลท์ในห้องเราเนี่ยก็จะเป็น ตะกร้าสาน ไม่ใช่ครับตะกร้าสานนี่ไม่ใช่ไฮไลท์ของเรานะฮะไฮไลท์ของเรานี่จะเป็นนี่ครับอ่างจากุซซี่นะครับ จริงแล้วอ่างเนี้ยเหมาะสำหรับ ก็ต้องบอกว่าอ่างไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เป็นขนาดที่พอดี พอดีสามารถเล่นน้ำแช่นะครับแต่ถามว่าแช่จริงๆก็เบื่อเหมือนกันนะฮะบางทีนี่มีทีวีให้ดู ก็จะดูบอลดูอะไรได้นะครับผ่อนคลายแค่เปิดน้ำอุ่นลงไป แล้วก็แช่ไปยาวนะครับขนาดก็ขออนุญาตรีวิวนะฮะ เนี่ย พอดีตัวนะฮะ นี่พอดีตัวทีวีหาย ด้านนี้ทีวีอยู่ด้านนี้ พอดีตัว นะฮะ โอเคดูหนังโป๊ได้นะครับ AV ได้นะครับเพิ่มบรรยากาศได้นะฮะ ลุกตอนนี้เราก็ ไฮไลท์สำคัญของห้องนี้เลยจริงๆแล้วที่เลือกที่จะมาพักที่รีสอร์ทของ Crest เขาเนี่ยเราเห็นบรรยากาศในการรีวิวของ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านแล้วก็ ในรีวิวของในเพจด้วยนะครับก็จะเป็นตัวในส่วนของนี่บรรยากาศ เป็นไง มันได้ feel ไหมมันได้ feel ในการพักผ่อนไหมมีสระน้ำส่วนตัวมีจากุซซี่ นะครับโดยวิวโดยรอบนะครับเราก็จะเห็นภูเขา แล้วก็ทะเลอันนี้เป็นทะเลอันดามัน นะครับ อันดามัน มีรู้สึกแบบผ่อนคลายจริงๆครับ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวไม่ต้องพูดถึงครับความเป็นส่วนตัวเขามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็บรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะครับแต่หนึ่งไฮไลท์คือ ตรงนี้ก็เป็นกระจกใสนะฮะที่เราสามารถเล่นน้ำและสามารถมองดูได้แล้ว นี่ ใสจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน ตอนนี้อยู่ในน้ำนะฮะก็ บรรยากาศดีจริงๆดีจริงๆครับก็อยากให้ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับทริป ภูเก็ตนะฮะ มองไปสุดสายตา นี่ห้องข้าง เขาบอกมาจากรัสเซีย ฝรั่งรัสเซียนะฮะ มีแฟนเป็นน่าจะเป็นเอเชียครับดูทรงละนะครับเดี๋ยวเราลองทักทายเขาดูดีกว่า Hello Welcome to Thailand อ่ะขำขำขำสงสัยรู้เรื่องวะ สงสัยรู้เรื่อง